ไอ้นี่คีย์การ์ดว่ะ แล้วแล้วเราจะไปหาโค้ดจากไหนอะ ไอไอ
น่าจะต้องมีเอกสารแล้วมั้ง
ไอห้องไอห้องนั้นอะเราจำกันได้อยู่ใช่ไหม
จะไม่ได้พี่
เอาชิบเป่งอะไรสัตว์
ห้องไหนวะ
ไอห้องที่กูบอกว่ามันจะมี
ห้องที่มันมีโค้ดปืนอะ
โค้ดแล้วก็เอาแล้วก็มี special weapon อยู่
อ๋อ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
โอเคสงสัยเราต้องมุด
เอาไปใช้ออกไปดิ
เราต้องมุดท่อว่ะ Come on
คิดเช่น
เสียงอะไร
เสียงตัวคานอีกแล้ว
ตาย ครอสตายละ
กูกินนมเพิ่มเลือดได้ไหมกินเค้กเพิ่มเลือดได้ไหมเนี่ย
นี่ไงรหัส นี่รหัส
นี่ไงมีมีดพอดีเลยฟัน
สอง สองแปดหนึ่งเก้าพี่
สองแปดหนึ่งเก้า
รหัสได้ละ
ลองกลับไปลองกลับดู
ไอ้คนห้าวมานำไปแล้ววะ นำนำถูกทางหรือเปล่านะ <chuckles>
ไม่รู้
ห้องนี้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 
แม่งวิ่งมั่วด้วย
อ้าวมึงไปไหนอะครับพี่
อ้อมอยู่
ไม่ต้องอ้อมมันมันมีทางไปมันมีทางไปอยู่
อ้อมอะไร
อยู่นี่ เฮ้ยไปไหนอยู่นี่ข้างหลัง
อ้าวกูมาถึงไหนแล้วเนี่ย
มันอยู่ข้างล่างห้องอยู่ข้างบน
ถึงได้ไงแม่งห้าวอะหลงทางชิบหายอยู่แล้ว <chuckles> โค้ด โค้ดอะไรนะโค้ด
สองแปดหนึ่งเก้า การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้
ไอ้เหี้ย เราต้องกลับไปไหมเนี่ย
หน่วยทหารกูวิ่งแบบไม่เช็คอะไรเลย <chuckles> ไม่แปลกใจแม่งเลือดลดรัวๆ
ปกติปะวะ แล้วเราไปที่ไหนต่อวะเนี่ยห้อง control room
มี พลิกซ้ายพลิกขวาไม่ได้ใช้ <chuckles> อ๋อ
เอกสาร
อุ้ย ห้องรองไอ้เหี้ย
อุ๊ยน้ำมัน
หืมเดี๋ยวนะ
อะไร
อยากดูว่ายิงแล้วระเบิดหรือเปล่า
ห้องนี้
อ้าว interact ได้
ระเบิด ใช่ interact ได้
กูปิดเลย
ห้องนี้มีกระสุนสองสองแม็กปืนพกแล้วก็ เอช พี
เต็มครับ
โอ้ยข้างในยังมี นารูโตะวิ่งเต็มเลยวะ
ทำไมมัน
มันวิ่งท่านารู
ข้างนี้เปล่าวะ
ทำไม alarm อ๋อ <laughs> กูสารภาพกูไปเดิน <laughs> เข้า alarm
ตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้ตรง
มันจะเปิดมันจะโดนกูไอ้เหี้ย
อ้าว
<laughs> กูทำไม
เปิดเดี๋ยวนี้เหรอ
มันเป็น shortcut ไอ้นั่นอ่ะ ไม่มีอะไรอะ
อ๋อ แล้วไงต่อวะไอ้เฮียกูอยากรู้
เนี่ยมีทางไปเนี่ย
แล้วเราไปห้อง control room อะแต่มันไปทางไหนเนี่ยแหละ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้
โดด
ทหารทหารทหารข้างใน
โดดข้าม โดดข้ามเลยแล้วกัน
มีทหารข้างใน
อ๋อเห็นละโดดละ
เห็นละ
อุ้ย ชิดซ้าย ตาย
ยังมีอีก มันยิงกับใครเหรอวะ
ไม่รู้ กูดันนะ
ดันพี่
เจอเจอเจออยู่ชิดขวา อยู่หลังกล่อง ตาย
โอ้ยตายยากเลยฮะ
ตาย
ตายแล้วตายแล้ว
อ้าววิ่ง reload ได้ก็ไม่บอก
เอ้าไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
<laughs> พี่ทางทางนี้นี่
ทางไหนวะคันเนี้ย
<laughs> วิ่งชนท่อแดง
เดินจุ่มกำแพงเลย
โอ้แต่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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เนี่ยมาถูกทางแล้วแหละ
enemy
หืม
อืม
ทำไมต้องอย่างนี้ล่ะ
ปืนตาย
มีรหัส
ทหารทหาร
ต้องต้องการรหัสด้วยจ้า ทางนี้มีรหัสต้องหารหัส
อันนี้เครื่องตรวจจับอาวุธเหรอ
โอ้
ศูนย์สี่
อ๋อจริงด้วย
ศูนย์สี่ห้าหนึ่ง
เครื่องตรวจจับอาวุธ
เฮ้ยอ๋อปืนคัมภีร์นี่หว่าเอาเลยนะ
โอ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
อยู่ไหนอยู่ไหน
มีอีกมีอีกมีอีก
มีอีกใช่ไหมคาเบไปเลยมึงมียศช็อตกันอ่ะเดินหน้าไป
มีอีก ไปดิไอถือช็อตกันนำไป
เฮ้ยสับศพเขาทำไมมันตายแล้ว
สิ่งว่ะ
ไหนอะไม่ไม่เจอนะ
เฮ้ยนั่นเปล่านั่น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 ไกลอ่ะไกลๆเลย
แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้ดิ
มันก็เอาปืนลองยิงสิ
อย่าบังกระสุนโก้
แมกนัม เจอละ
ยิงไม่โดนด้วยอ่ะ <laughs> ตายแล้วนะ
โดนดิ
ไปไป
โดนทุกนัดเอาเคี้ยง reload เล่นเนี่ย
เอาเรียบร้อย
อ่า
ชิปแล้ว
มึงอะไม่ควรถือแมกนัมอ่ะไอติด reload syndrome อ่ะ
ปูเปล่า
อ๋อไฟฉายนะ
ดู ดูดีๆ โอ้ตรงนี้ก็มีกล่องไอ้อุ้ยกระปือกระปือ เอ พี ห้า
โอเคมาละ
มีปืน เอ พีห้าใครอยากใช้เปล่า
อันนี้อะไรอะ เอ็ม พีไฟว์
เอ็ม พีห้า
เก็บเสียงด้วย
รัวได้ไหมมันรัวได้ไหม
ไม่รู้
โหลดได้ดิ
ไหนวะ
อยู่ในคอนเทนต์ที่กูคุยอยู่เมื่อกี้
ใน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 ศพข้างใน
อุ้ยไอ้เหี้ย อืมเกือบได้เหี้ยซนเหลือเกินกู
โบ๊ะ ใช้เล่นใช้ขว้างไม่ได้วะ
กู reload ไปแล้วก็เปลี่ยนแม็กใหม่เผื่ออะไรก็ไม่รู้
Reload syndrome
อืม
สวิตช์เปิดไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
สวิตช์อยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้ไม่มีอะไรอ่ะกูแค่เดินมันอืม
โอ้เพียบ
reload อยู่
กระสุนหมด
ตาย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  ชิดทีไรกูไม่กล้ายิงเลยเหี้ยเสียวเสียวโดนมัน
ว้าว
โอเค
ตรง
นี่มีกล่องกระสุนนะกับเลือด
อ่าฮะคัมภีร์เอาเลย
นั่นไงตรงไหนเลือดเอากูขอแค่เลือดกระสุนกูเก็บ
มีไฟเซเว่นเหรอ ปืนโปรด
อะไรวะ
ปืนไฟเซเว่น
อ๋อ กูก็ก็พอใจ
ก็กล่องเขียวใหญ่มันเป็นกล่องกระสุนปืนหลัก
มืด
แมกนัมด้วย
มืดจังหวะแต่
แต่กล่องแดงนี่กูเก็บไม่ได้เลย
คนละ
น่าจะเก้ามม
มันเก้ามมไม่ใช่เหรอกระบอกนั้นอะ
อืมแต่ของผมจุดสี่สี่
เอ๊ะแบบโอ้ยให้ของเยอะจังวะ
กระสุนอีกแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
เอ้ากู reload ไอสัตว์เลย
หกนัดหมดพอดี
มีกระสุนปืนสั้นข้างหลังนะ
เก็บไม่ได้ปะ เก็บได้ไหมวะก็ได้นี่ ได้แต่ไม่ขึ้น
ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์ ไม่มีอะไรเก็บได้
ไฟฉายมีจริงไหมเนี่ย
ไม่มี
<chuckles>
มันก็เปิด Night Vision ดิ
อุ้ยประตูเปิดเองด้วย
กูเมาอ่ะแอนิเมชั่นเปิดแล้วเมาอ่ะ
มองหน้าเขาไว้
ทำไมกูได้ยินเสียงซีเมนต์วะเหี้ย หลอนอีกแล้วเหรอ
Entrance zone
อันนี้อะไร
not all enemy same team
มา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 
มามามา
ไปตัวหนึ่งเข้าไปหาพวกมึง ไอ้เหี้ย reload ไอ้สัตว์
reload
คัมภีร์คัมภีร์ข้างหลังมึงอะข้างหลังมึงอะ
เอาข้างหลังก่อนไหม
กูกู กูขยับไม่ได้กูขยับไม่ได้ กูต้องยิงข้างหน้า
ไม่ตาย
ข้างหลังที่เรามาโดนล็อกว่ะกลับไม่ได้
โอเคแสดงว่ายุ่งอะไรไม่ได้งั้นกูเอา เอ วี ห้าละ
ต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆแล้วล่ะ
โอ้โอ้โดนไฟเจ็บพี่
<laughs> โอ้ค้าง
โอ้แหลก
กระตุกโหลดผี
โหลดโหลดโหลด
เฮ้ยปืน
ทหารทหาร ทหาร
กูว่าต้องปิดไฟฉายดีกว่า
ซ้ายมาซ้ายมาทหาร
กูเดินซ้าย
แม่งตายยากกว่าผีด้วยนะ
นี่กูนั่งแล้วเหรอ
ล้มไปหนึ่ง
<chuckles> นั่ง นั่ง cover ไม่ได้ cover ปุ๊บมันขึ้นขึ้น cover เลยอะ
ด้านซ้ายเคลียร์
ขวา
ขวาอีกตัวหนึ่ง กูดันซ้าย เฮ้ยมันปาระเบิด
ทำไมเราไม่มีระเบิดเหมือนมัน
ตายประตูเปิดประตูเปิด
ตัวประตูตายยังมีอีกตัวหนึ่งเชี่ยชิบหายแล้วกระสุนกูต้อง reload โอ้
ตายประตูตายหมด
ด้านซ้ายสองตัว
กูโดนยิงแล้วเนี่ย
โอ้กูติด
รีโหลดครับ
เดี๋ยวกูไปช่วยพี่แปงก่อน
ตายตายตาย
ทำไมเสียงมันเสียงปืนมันปงเปงปงเปงจังวะเฮ้ยพีเก้าศูนย์ อ้าวทำไมเก็บไม่ได้อะอ้าว
หามุมดีๆมั้ง
เช็คเช็คเคลียร์
ได้แล้ว
ยิงแขนขาดเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช้ไอ้เหี้ยพีกระสุนมึงแม่งมองไม่เห็น
สุดเด้งห่วย
พี่แฟนมาเอาดิพีกระสุน
มากูใช้ เอ บี ห้า คุ้มกูละคุ้มว่ะ
เอาไฟเซเว่นมายิงไกลแล้วพีกระสุนไว้ฮิปไฟเอา
โอเค โอเคห้อง safe มั้งเนี่ยโอ้มีระเบิดเจอแล้วระเบิดเยอะด้วย
ศูนย์กูนี่เก็บก่อนเลยเก็บไม่ได้สักอันเลยเออ
มาถอยกูอะอยากได้กระสุน <chuckles>
<laughs> เก็บไม่ได้สักอัน
เอ้าไอ้เหี้ยอ๋อคือคือมันแลกกับมีดระเบิด
จริงดิ
อ๋อ
เออแลกกับมีด
เอาทิ้งไปก็ได้มั้งมีดไม่ได้ใช้หรอกกูว่า
กดยังไงอ่ะ
<chuckles>
โอ้แลกกับมีดเลยมีได้ลูกเดียวเลยนะ
แม็กเช็คก่อน
ตายแล้วเกิดใหม่กดเลย
ไหวอยู่มั้ง
อย่าวางสิพี่
กดไหนวะ
นี่นี่นี่
แค่เปิดเฉยๆมั้ง
กระตุกกระ
โอ้โหลงรถไอ้เหี้ยโคตรกว้างเลยสัตว์
กระตุกว่ะ มันโหลดอะโหลด
หลังรถ
ใช่
ฉากอยู่
กระตุก
กูว่าแปลกๆปะ
เหมือนจะสู้กับไฟทหารไหมวะ
เออว่ะ
เลเวลสอง
โอ้มีประตูด้านขวาเปิด
ก็คือมัน deal with enemy threat
เฮ้ย ทำไม
no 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 no
มาละมาละมาละส่องไฟใส่แล้วนะ
ยิงไฟไปแล้วหนึ่งเฮ้ยด้านซ้ายด้านซ้ายไอ้ไม่ใช่ด้านขวาผู้ผิดกูดัน
ค่อยดัน
คอนแทคตายหนึ่งตายสอง
ดาววันรีโหลดครับ
กูดันนะกูดันนะ
โอ้แม่งเข้าไปชิดไอ้เหี้ย
กูดันนะ
ได้พี่ได้พี่
มันดันมาพี่แป๊บนึงมันดันมามันดันมา
เฮ้ยกูเจอกูเจอ
โอ้เยอะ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 
ตั้งรับก่อน
ตัดไปหนึ่ง
โอ้
ตัดไฟไปอีก
ออกจาก cover ไม่ได้เลย
ไหวเปล่า
ผมไหวพี่เลือดผมไม่ค่อยลดเท่าไหร่ดัน
ตายหนึ่ง เฮ้ยด้านด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
cover
ขอเน็ต
ดาววัน
มองไม่ค่อยออก
ขว้างเน็ตไปทางด้านขวาระวัง
เพราะรวดน้ำเกี่ยว
กูติดอะไรเนี่ย
โดนรวดน้ำเกี่ยว
ตาย
ดาวทูแขนขาดเลยฮะ
ด้านซ้ายคอนเทนเนอร์แดงขาวหลังเสาขาวเสาขาวตาย
ชาร์จ
reload
ชาร์จสามอยากให้ปิงได้วะน่าจะมัน
ต้องต้องคุยกันเองแหละ
นี่แหละศพตายข้างหน้ามี
หลังรถหลังรถหลังรถกูเนนะกูเนนะ
ได้ครับ
กูเนไปทางรถดำ
เทคโอเวอร์
ตายหลังรถดำตาย
ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยววะตายแล้วเนี่ยโอเคสวยได้หลังรถ
ดาว แรงอยู่จะยิงกับคนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แมกนัมไม่ค่อยโดน
กูเล็งหัวเป็นหลักอ่ะ
อันนั้นตกลงไม่ค่อยแรงหรือว่ายิงไม่โดน
เฮ้ย เสียงปืนเสียงปืน
ยิงมันไม่ค่อยโดนอ่ะไอ้แมกนัมอ่ะกระสุนมันช้า กดมันจะลั่นอ่ะ
ขึ้นรถ
กดค้างไว้แล้วก็ดังเปี้ยงครั้งหนึ่งอะ
ข้างในมีการปะทะอยู่อ่ะ
ได้ครับ
ไปไงอะ
ขึ้นขึ้นข้างบน เช็ค อืม
กับกันไปยิงไปยิงกับพวก เอส ซี พี ได้อยู่นะไอ้ปืนแมกนัมกับไอ้ลูกซองเนี่ยแรงอยู่
มีอีก
ไอ้พวกรถมันเปิดประตูเปิดท้ายรถได้ด้วย
มัน มามา
ยังมีอีกตัวหนึ่ง ตาย
ดาว
ยังมีอีก
ดาวมาอีก
มีอีก แม็กเช็คเลยตัวหนึ่งตัวท้าย
รี reload
กระสุนหมดช่วยกูด้วย อ้าว
แรกๆกลัวหลังๆกลายเป็นเกม Tactical Shooter
อืมใช่
กูว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้เว้ย
ครับ
กระสุนแม่งผ่านตัวกูไปเมื่อกี้
เพราะพี่ยิงไอ้ไอ้ตัวเมื่อกี้นี่แหละ ไม่มีอะไรเลย น่าจะเปิดมาเป็นที่กระบังแน่เลย เว้ยเจอ
ใช่ใช่
สองตัวสองตัวสองตัว
ปิด
สไลด์มาด้วยไอ้เหี้ย สามสี่ห้า
กระสุนหมดขอ reload
คัมภีร์ข้างมึง
กระสุนหมด
ตาย
มีคนเลือดออกอีกแล้ว
ไม่เป็นไรคัมภีร์วิทช็อตกัน
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายข้างหลัง
แม่งแกล้งตายด้วยนะ
ก็มีแกล้งตายเลยไปเยี่ยชอบอ่ะ
นี่ดิพี่ <chuckles> เหมือนตอนแรกๆไง
เฮ้ยมีรูกูขอไปเช็คข้างหน้าก่อนเพื่อความชัวร์
รูไม่มีอะไร มีมีศพทหารหนึ่งอัน
มันคือเหี้ยอะไรวะน่ะ
หนึ่งอันเลยนะ
เอ้ยมึงเห็นทางข้างหน้าปะ
เปิดไม่ได้
คืออะไรวะผ้าคลุมขาวๆอ่ะ
ตัว
คงไม่ใช่ ซี พี ใช่ไหม
จำไม่ได้
ไม่ขยับแฮะ
ไม่ขยับน่าจะไปแค่ผ้าคลุมโง่
เออลองกด alternate ดูดิ
ก็ย่องไง
ไม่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 ใช่ย่องอ๋อย่องเหรอ
มันคือย่อง
ก็ย่องอะไร
อ๋อมันย่องเห็นมันพับปืนด้วย
แสดงว่าทางนี้เราไปได้ กู ไอ ซี พีเออมันคือ
ตอนนี้เปิดไม่ได้
เอ ซี พี
อ๋อเป็นศพ
เออมันคือไอไก่ไอไก่ไอไก่ย่างอ่ะ
ไอตัวนั่นไงตัวแม่ไก่
อ๋อตัวไก่
เปิดไม่ได้ล็อก เช็คก่อนมีอะไรมั่ง
ทำไมทำไมมันคลุ้งจัง
อินเท
อือหือไก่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 
มีเสียงมาไก่มา
กูยิงขวาอย่างนั้นกัมพี
ได้ครับ ไก่ตาย
เฮ้ย
คนข้างหน้าบอกแล้วให้ก้มให้หมอบหน่อยให้ก้มหน่อย
มี เออแป๊บนึงมีมีทางมีทางให้กูเดินได้กูอยากรู้เหมือนกัน
ตัวนี้ไปไม่ได้นะ
แต่ว่าแต่ว่าคือข้างบน
เช็คแล้ว
โอเคเคลียร์ สักที่ไหนล่ะ มีอะไรบ้างไว้ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย มีรู
มีหลุม
มีรู โอเค เช็คสิ มีอะไรให้เก็บหรือเปล่า
อ้าวรูตรงนี้เหรอ
แม็ก
อือฮึ drop ไปเลย
โอ้
เอเค
อุ้ยเอ เค
โอเค
กับแมกนัม
<chuckles> ลูกซองเลย
เอ้ยนี่ไงปืนแก๊ปไงคัมภีร์ไม่เอา
กูลูกโม่ เอ๊ย ไม่ใช่พูดว่า กู Magnum แล้ว กูไม่กูไม่เอาแล้ว
ไอ้เหี้ย แม่งแม่งคือคนที่เปลี่ยนปืนเยอะที่สุดแล้วเอาจริง
นั่นแหละ
<laughs> เอาไอ้เหี้ยทางเดิมเราเนี่ย
ขอลูกซองมาเล่นแล้วกัน
เอาไปเลย ๆ
ก็ เอ วี ห้า เหมือนเดิมเลยแหละ เอ้ามันก็คือทางเดิมที่เรามานี่แล้วเราไปทางไหน
แล้วไปทางไหนอะ ประตูเหรอประตูก็ไม่ใช่
ไม่ให้เรามาเก็บอะไรหรือเปล่า
ทาง ทางนี้ยังไม่ได้เข้า
คือตอนนี้ภารกิจเราคือต้องออกออกจากออกจาก park อะไปเลยก็ได้มั้งไม่น่ามีอะไรละถ้าเจอก็เรียก
ศพเจ้าหน้าที่เยอะมาก
เอ้ยมีกระสุนเออมี เอช พี มีเอช
เลือด
พี มาเก็บมาเก็บ
เลือด
โอ้โหกล่องกระสุนเลยเนี่ย
เอ้ยนี่ห้องอะไรอะ
ห้องแรกมั้ง
เฮ้ย
เชี่ย คลังแสงไอ้เหี้ย
คลังแสงแต่เราเปิดไม่ได้เราไม่มีของเราไม่มีกุญแจ
เอ้านี่ไงคีย์การ์ด
ใช่เหรอ?
เอาไหนเอาเอา
ก็อยู่
ผมเปิดได้
อร่อยเหาะ
อยู่ตรงกล่องเนี่ยอยู่ตรงโต๊ะเนี่ย
เออ ไปไปสิ
เอาว่ะ คีย์การ์ดที่เก็บมาได้ใช้แล้วว่ะ
ลูกซองว่ะเก็บอะไรได้มั่ง
ว้าว Pump Action
ลูกซองแบบไหนวะอ๋อแบบปกติ
แบบเดียวกันน่ะ
อู้
ชุดเกราะขอเปลี่ยนชุดเกราะได้ไหมเนี่ยเกราะเนี้ย
แปดเจ็ดแปดเจ็ดห้า
<chuckles>
ทางไหนวะน่าจะทางนี้ไหม
ทางนั้นน่ะทางเรามาทางนั้น
น่า
นี่ทางนี้ที่
โอเค
จะโอเคชัดเจนชัดเจนโอ้ไฟเยอะจังวะ
ตรงไป
ผิ มาแล้ว ๆ
พร้อมนะกู drop ลงละ
ไปครับ
เออแป๊บนึงแป๊บนึงขอแป๊บนึง
เอาสัตว์
ดร็อปลงแล้ว
ขอไปเปลี่ยนลูกซองเป็นเลเซอร์ก่อน
สนุก
โอ้เราต้องเปลี่ยน
แม่งไฟฉายมัน
เราต้องปิดวาล์วแก๊สทั้งหมดสี่อัน
เจอแล้ว หนึ่ง
แล้วก็ปิดเลย
ติดอะไรเนี่ย วาล์วสี่
ไฟ
ไม่ได้ ไม่ได้
เอ้า
ๆ ต้องปิดทีละอัน
อ๋อเชี่ยต้องจำด้วยเหรอ
วาล์ว สาม
อันนี้วาล์วสาม
วาล์ว สาม ไม่ได้ครับ
ต้อง
สามสี่
ต้องปิด
ปิดตาม
ใกล้กัน
ตามลำดับหรือเปล่าหนึ่งสองสาม
ต้องปิดตามลำดับอันนี้วาล์วอะไรอะวาล์วสองวาล์วหนึ่งกูอยู่ไหนเนี่ยชิบหายแล้ววาล์วหนึ่งเลยอยู่ไหนวะ
นั่นดิ สะเทือน
เออกูไม่เจอวาล์วหนึ่งอะ
ไปเช็ก ดูตามท่อแล้วกัน เรา วาล์ว หนึ่ง เจอ แล้ว
There's too much pressure to turn it เราต้องไปเคลียร์อะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ มันบอกว่าให้ มันไฟสูงเกินไป เปิดปิดไม่ได้ มันต้องมีเคลียร์อะไรก่อน
ไม่มันบอกว่าเป็นแรงดันอะแรงดันท่อเยอะเกินไป
แรงดันท่อเหรอ?
เฮ้ยตรงนี้มียาปั๊มหนึ่งไป
ตรงนี้มั้ง
อันนี้ปะ
ปั๊มหนึ่งก่อน
อ๋อต้องปั๊มอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี alert อยู่อะ
ปิดแล้ว
step หนึ่ง activate pump disarmer
มึงเอาเลยเหรอ?
เดี๋ยวไปปิดปั๊มหนึ่งนะกดเลขหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้
เอ้ยไปเลยไปเร็วไปเลยไปไปไปหนึ่งก่อนเออหนึ่งก่อนหนึ่งก่อน เดี๋ยวกูไปสอง
พี่
ไม่ได้ไม่ได้เปิดฟิล์มไม่ได้กดใหม่
มาอินมา
เฮ้ยติดไฟ ตายตายเอาไม่นี่หว่า
เข้ามาเข้ามาใกล้หลังมึงอ่ะ พี่แพรหลังมึง หลังพี่เลยจ้ะ
เอา ไอ้เชียกูไม่เห็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไก่ย่าง ขอ reload ก่อน ข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
Reload
เอ้ยมีรีทีเดียวตายปะกูจะเอาปืนยิงทำไมวะ
วาวัน available แล้ว ใช่ไหม
กดค้างอยู่ใช่ใช่มันกำลังเกิด
อ๋อต้องกดต้องกด
โอ้ชิบหายเยอะตรงกู
ปั๊มวันเคลียร์
เอ้ากระสุนหมด
ชิบหายละ reload ก่อน
Reload ปั๊มไหนเขาเนี่ย
ต้องวาว ต้องวาวสองใช่ไหม เอ้าไม่ได้
รอสองต่อ ไม่ไม่รอรอเสียงมันก่อนมั้ง รอมันจะบอกว่า active อะ
เช็คแม็ก
ไม่ต้องกดปุ่มเราไปรอ มาเก็บเลือดก่อนไหมทั้งสองคนอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มามา ทีละอันแล้วก็ cover ว่ะต้อง cover คนหนึ่ง
ใช่
เพราะปิดช้ามาก
เอาพี่มึงดูข้างหลังเดี๋ยวกูกับพี่แพนดูฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ฝั่งไหนวะ
ได้ได้
ฝั่งที่เราชี้นี่แหละพี่
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด กูเช็คตรงกลางให้ได้อย่างเดียว
บนหัว
ด้านขวาเยอะมาก หลุดไปตัวหนึ่ง
สองกดได้แล้ว
กูกูต้องกดเลยไหม
cover มีไก่มา
พี่กดเสร็จก่อนโอเคกดปุ่มแดงพี่
กดแล้ว
อ่ะกดละ
แรปเตอร์มา
กระพี่ถอยมากระพี่ถอยมา
กระสุนหมด
ว้า
เรียบร้อยหนึ่ง
เฮียแล้วหลบหลบ
มี
ตายอีกแล้วเหรอ
หลบ
มีเลือดไหม
ถอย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 ก่อนถอยก่อนกูจะปาระเบิด
คิวคิวบายคัมพี
ฮะ กูไม่ได้ซูมเมื่อกี้
เออมันขึ้นเมื่อกี้
อ๋อกระสุนกระสุนโดนมึงเหรอ กูไม่ได้กูไม่ได้สะบัดมือเลยนะ
เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้ว
reload
อ๋อเกิดมาแล้วแม่งสุ่มอาวุธให้ด้วย
อย่างน้อยก็ดีวะดีกว่าไม่มีวะข้างหลัง
วาวสามเปิดแล้ววาวสามพร้อมเปิด
ปสามอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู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 
อ่ะว่าสามจำได้จำได้
ข้างหลังพี่แพน
พี่แพน ยิงไปพี่แพนยิงไปเลย
เชี่ยกระสุนหมด เชี่ยกระสุน
กระสุนหมด
reload อ้อ
โอ้
โอ้โหเลือด
เลือดอยู่ตรงกดวาล์วด้วย โอ้ อย่าหาทำไอ้เหี้ยฮิวไฟเดี๋ยวโดนเพื่อน
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแม่งดีดชิมหายกระสุนน้อยด้วย
กูขอฮิวหัวฮิว
รู้เรื่องแล้ว เอาเลยพี่เอาเลย
เออใครเลือดใครใครเลือดเลยเนาะ
เออ ข้างหลังมา
ข้างหลัง ตาย
กูตายอีกแล้วเหรอ
<laughs>
Unlocking the gas valve.
เชี่ยกระสุนปืนพกเหลือน้อยแล้วว่ะชิบหายละ
เก็บมาจากศพผมได้ไหม
เดี๋ยวผมไปเปิดวาล์ว
โอ้โห
รอ
โอ้โห เอ บี ห้า ก็เหลือแม็กเดียวสวยแล้วกูกูยิบไฟเล่นไปเยอะด้วยกระสุนหมดว่ะชิบหายละ
ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาเยอะเลย
เจ็ดนะเจ็ดนัดสุดท้ายว่ะงานเข้า
Interact ไม่ได้
ปืนพกแบบพี่
เปิดพกเนี่ยนะก็เหลือเจ็ดนัดสุดท้ายหมดละกูไม่เหลืออะไรละ
โอเค Interact ครับ
มีด มีดฟัน
มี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 แต่ระเบิด
กำลังกำลัง interact เรียบร้อย
เอสิบสอง
หมามาหมามาหมามา
วิ่งอะไรเหี้ย
กระสุนหมดสักครู่
มาเร็ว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 หนีเลยตัวกูมีเอสิบสองวิ่งมา
กระสุนหมดเลยหมดทุกอัน
สวัสดีครับ
หมดทุกอันเลยนี่หว่า
เหี้ยแล้วตัวอะไรมาด้วยอ้า
ยิงหลังให้หน่อยยิงหลังให้หน่อย
ไม่มีกระสุนแล้ว
position หา position แล้วอะไรเนี่ย
อย่าลืมฮิวมีของฮิวอยู่
มีมีปืนนะในบนโต๊ะ
เพื่ออะไรวะ
ระเบิดก็หายอ่ะ
เฮ้ย เอ พี เจ็ด
หายหมดหายหมดของใหม่หมด
เอ พีเจ็ด กูขอเก็บกูขอเก็บปืน
สุน เอาเลยพี่เอาเลย
รีบเลยรีบเลยมาเยอะมากใครมีระเบิดปะ
ว่ากู ไม่มีจ้ะ
โอเคกระสุนยังเยอะอยู่
ว่ากูต้องมาคุมปืนกับเกมนี้ด้วยเหรอ
เหี้ยกระสุนหมด reload
ไม่งดีอย่างกับ Rainbow reload reload ตอนซูมได้ว่ะ
ใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตาย reload อ้าวไอ้เหี้ย reload ทำไมวะ
อ่ามันคุมหกสิบนัดเลยเว้ยตอนแม็กเนี่ย
เหลือแต่ปืนสั้นแล้ว
ข้างหลังมีปืนให้เก็บอยู่ Defense position
สรุปเกมนี้ไม่เกี่ยว
เฮ
ไม่เกี่ยวกับว่าก้ล่องกระสุนอะไรข้างหลังมีฮิวนะหลังโต๊ะใหญ่มีฮิว
ย กระสุนหมด reload กัน
โต๊ะใหญ่เข้า
ไปเล่นหลังโต๊ะเล่นหลังโต๊ะตัวหนึ่งหลุดไป
โอ้ กูหันไปเก็บกระสุนแป๊บเดียวแม่งไม่มีคนยิงให้เลย
เหี้ย กระสุนกู reload อยู่ไงน้อง
กูก็ reload อยู่
โอ้ชิบหายแล้ว
reload
ถอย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 
เหี้ย reload
reload
เยอะจังวะ
หรือมันต้องให้เราหนีปะ
reload
มันบอกให้ defend your position
ไม่ไม่มันบอกว่า defense น่าจะหมดแล้วนะ
มาอีกแล้วน่ะ
โอเคหมด
โอโอเค
ไม่ๆๆ มันสะเทือนอะ
เออ
เหี้ยเออ
เอ้ย
โอ้โฮ
ลุ้นระทึกจะไว้
ตรงนี้มี heal นะ ตรงนี้มี heal
ฮิวฮิวๆ
กระสุนก็หมดทุกอันเลย
สวยกูหมดเลยอะ
หมดทุกอันอะ เหลือแต่มีดอะตอนเนี้ย <chuckles> มีดแบบมัน ๆ
นี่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 กระสุนเนี่ยกล่องกล่องกระสุนอยู่เนี่ย
กองกระสุนอยู่ไหนวะ
กล้องกระสุน
กองกองกระสุนอยู่นี่
อ๋อ
เก็บไม่ได้แล้ว Reload เช็กแม็ก
แม็กเช็ค
เก็บได้ เก็บได้ หก เก็บได้ หก ไอ้ แมกกาซีน เกมเนี้ย